กันที่ทางด้านจังหวัดนราธิวาสครับแนวร่วมผู้ก่อเหตุความไม่สงบได้วางระเบิดซุ้มประตูของอบต.ในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับผลนั้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มก่อเหตุสร้างสถานการณ์รายวันครับขณะเดียวกันครับที่อำเภอเจาะไอร้อเองคนร้ายก็ได้วางระเบิดทหารพรานในขณะที่กำลังรักษาความปลอดภัยหน่วยทหารช่างที่กำลังไปสร้างถนนให้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 46 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเหตุระเบิดที่บริเวณซุ้มประตูของอบต.ช้างเผือกนะครับที่ตั้งอยู่ที่ริมถนน บ้านน้ำวนหมู่ 1 ตำบลช้างเผือกซึ่งในที่เกิดเหตุบริเวณโคนเสาซุ้มประตูนั้นถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายและมีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มหนักประมาณ 30 กิโลกรัมตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนและพงหญ้าริมทางเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานครับโดยด้านพันเอกเอกทวุฒิคงคาเขตผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 46 นั้นเปิดเผย ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลุ่มคนร้ายนั้นมุ่งหวังที่จะสร้างสถานการณ์มากกว่าการหวังผลเพื่อลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับเนื่องจากอบต.จะแนะนั้น ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ 1 กิโลเมตรก็ได้มีการจัดงานตาดีกาสัมพันธ์โดยมีโรงเรียนสอนศาสนาในพื้นที่จำนวน 15 แห่งเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็มีทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารและก็ฝ่ายปกครองเนี่ยได้เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยครับ อีกที่นะครับที่อำเภอเจาะไอร้องเช่นเดียวกันนะครับนราธิวาสก็ได้เกิดเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิดดักสังหารเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยที่ 4808 กรมทหารพรานที่ 48 นะครับขณะที่กำลังขับรถยนต์เพื่อรักษาความปลอดภัยชุดทหารช่าง 1015 นะครับที่กำลังก่อสร้างถนนในพื้นที่บ้านลูโบเยาะนะครับหมู่ 7 ตำบลจวบแต่ก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับมีเพียงแค่รถยนต์กระบะถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับโดยในที่เกิดเหตุพบอยู่ที่บริเวณริมถนนก็มีหลุมลึก 6 นิ้วกว้าง 6 นิ้วแล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายนั้นประกอบใส่เอาไว้ในถังแก๊สหนัก 20 กิโลกรัมด้วยกันนะครับจุดชนวนระเบิดด้วยวิทยุสื่อสารนั้นตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนและในสวนยางพาราริมทางด้วยครับ